พอขับรถข้ามสะพานใหม่มาจากวัดอุดรคงคารามครับขับรถมาตามซอยน้อยๆ ออกมาถนนหลักเส้นกลางหมู่บ้านบ้านพรมเหนือแล้วครับขับรถเลาะหาชมบรรยากาศบ้านพรมเหนือช่วงประมาณ6โมงแลงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับบรรยากาศก็บ่ค่อยฮ้อนครับหลังจากที่ผมหาขับรถเลาะในบ้านพรมเหนือทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของลำน้ำพรมแล้วก็เบิ่งข้อมูลในอบต.บ้านแก้งเบิ่งในข้อมูลของ Google Map นะครับบ้านพรมเหนือนะเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กบ่น่าจะมีถึง100หลังคาเรือนครับบ้านของไทบ้านเพิ่นก็เลี้ยงรายไปตามลำน้ำพรมเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายก็เป็นไร่อ้อยเป็นทุ่งนาฝั่งด้านขวานี่ก็เป็นบ้านของไทบ้านบรรยากาศตอนแลงๆของบ้านพรมเหนือก็เป็นบรรยากาศชุมชนต่างจังหวัดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับก็เห็นไทบ้านเพิ่นออกมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำไปกินตอนแลงก็เห็นไทบ้านขับมอเตอร์ไซค์ขับรถอีแต๊กอีแตนเลิกจากการจากงานมา พื้นที่หมู่บ้านแถวๆนี้นะมีความอุดมสมบูรณ์ครับมีลำน้ำพรมไหลผ่านเพิ่นก็เฮ็ดการเกษตรได้ผลผลิตเป็นอย่างดี ในพื้นที่อำเภอภูเขียวที่มีลำน้ำพรมไหลผ่านก็จะมีแถวพระธาตุหนองสามหมื่นตำบลบ้านแก้งไหลมาทางบ้านพรมเหนือ ไปทางบ้านหนองดินดำบ้านหนองเสียงซาบ้านพรมใต้ไหลไปทางบ้านหนองบัวพรมไหลต่อไปทางบ้านหนองคอนไทยบ้านม่วงบ้านศรีประหลาดบ้านมูลกระบือ ไหลลงไปทางบ้านโจดโนนคาบ้านสามสวนเขตพื้นที่อำเภอบ้านแท่นขับรถเลาะชมวิวชมบรรยากาศบ้านพรมเหนือไปเรื่อยๆครับบรรยากาศดีดีครับลมเย็นสบายครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเหลียวเบิ่งไปทางใดบรรยากาศก็สดชื่นสวยงามเขียวขจีจากข้อมูลเห็นบอกว่าถนนเส้นนี้สามารถไปทางบ้านแดงสว่างได้ห่างจากบ้านพรมเหนือประมาณ4กิโลเมตรเองขากลับผมได้เลือกเส้นทางเส้นนี้กลับบ้านครับเพราะว่ามันใกล้ดีบ่ต้องย้อนกลับไปทางบ้านหนองแสงบ้านหนองดินดำออกไปทางบ้านหนองสองห้องโค้งไปทางบ้านหนองเชียงซาขับรถอ้อมไปทางพูนน้ำมันไกลแค่ไกลถ้าไปเส้นนี้ผมว่าบ่ถึง10กิโลเมตรตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงกว่าๆแล้วครับผมจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับใช้ถนนเส้นทางไปบ้านแดงสว่างไปเบิ่งบรรยากาศทางไปบ้านแดงสว่างกันครับบรรยากาศจะเป็นจังใดพอขับรถออกมาจากบ้านพรมเหนือจักหน้อยครับข้างหน้านี่เป็นสะพานครับสะพานข้ามลำน้ำพรมตอนนี้ก็ค่ำลงเรื่อยๆแล้วครับถนนเส้นที่จะไปบ้านแดงสว่างระยะทาง4กิโลเมตรสิเปียวบอผมก็บ่เคยมาจากเที่ยคือกันไปครับเดินทางกลับบ้านครับไปทางบ้านแดงสว่างกันพื้นที่แถวนี้เป็นเขตตำบลบ้านแก้งครับพอขับรถไปจักหน่อยก็เป็นเขตตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิคือกันขับรถมาถนนเส้นนี้ก็รู้สึกว่าบ่เปลี่ยวครับก็ยังมีไทบ้านเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมากันอยู่ช่วงเวลาตอนแลงๆถือว่าถนนเส้นนี้เป็นทางลาดนะครับทางก็ดีครับขับรถสะดวกสบายระยะทางประมาณ4กิโลเมตรจากบ้านพรมเหนือมาถึงบ้านแดงสว่างขับรถแป๊บเดียวมาถึงบ้านแดงสว่างแล้วครับผมก็อยากเลาะเบิ่งในบ้านแดงสว่างต่ออยู่แต่ปัญหาตอนนี้แบตเตอรี่โทรศัพท์ก็น้อยครับแบตสำรองก็บ่มีแล้วสิหาโอกาสมื้อดีๆมาหาเลาะบ้านแดงสว่างใหม่ครับมื้อนี้ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนตอนขากลับว่าสิแวะตลาดแลงในอำเภอภูเขียวไปหาซื้อแนวกินแซ่บๆเอาไปฝากแม่ตุกเอาไปฝากลูกชายลูกสาวเอาไปครับเดินทางไปในอำเภอภูเขียวกันต่อครับ